สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับช่อง KumtotoChannel อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำสังขยามันม่วงทานกับปาท่องโก๋ตามรอยการบินไทยมาฝากทุกๆท่านค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปค่ะ สำหรับส่วนผสมต่างๆก็มีดังนี้ค่ะ มันม่วง กะทิ แป้งข้าวโพด น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็มีไข่แดงค่ะไข่ไก่นะคะ ไข่แดงนี่นำออกจากช่องฟรีซหน้าตาก็เลยกลายเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีเกลือป่นส่วนผสมต่างๆจะเขียนไว้ใต้วิดีโอนะคะ จากนั้นก็จะเตรียมนำมันม่วงขึ้นไปนึ่งค่ะ ระหว่างที่รอมันม่วงสุกก็นำแป้งข้าวโพดแล้วก็น้ำเปล่า คนให้เข้ากันนะคะ พอมันม่วงสุกค่ะเราก็จะนำมาบดทั้งๆที่ยังร้อนนะคะเขาก็จะได้บดง่ายขึ้นค่ะ แล้วนำส่วนผสมทั้งหมดลงไปผสมค่ะ น้ำกะทิ น้ำตาลทราย ไข่แดง แป้งข้าวโพดที่ผสมน้ำแล้วนะคะ เกลือป่นนี่เพื่อความกลมกล่อมค่ะ จากนั้นก็คลุกให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าให้เนียนเลยค่ะ ก็จะได้ความเหลวประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟนะคะ เราจะนำสังขยามันม่วงขึ้นไปตุ๋นค่ะ พอน้ำเขาเริ่มร้อนแบบนี้นะคะไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ไฟกลางๆเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะร้อนมือนะคะ เราก็นำไปตุ๋นแล้วคนไปเรื่อยๆค่ะ ระวังจะร้อนด้วยนะคะหาผ้ามารองมือหนาๆด้วยค่ะ ก็ตุ๋นแล้วก็คนไปแบบนี้ประมาณ20 นาทีนะคะ เท่านี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงกว่านี้เดี๋ยวกะทิเขาจะแตกมันค่ะ ความข้นก็ประมาณนี้เลยค่ะ เพราะว่าไปทานมาแล้วสูตรเขาไม่ได้ข้นนะคะก็จะมีความเหลวประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาใส่กระปุกนะคะถ้าเราทำขายก็ใส่กระปุกแบบนี้ค่ะ ตอนที่ใส่กระปุกก็รอให้เขาเย็นสนิทก่อนนะคะ จากนั้นก็จะนำฝามาปิดไว้ค่ะ ค่ะทำไม่ยากเลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับสังขยามันม่วงทานกับปาท่องโก๋เมนูกำลังมาแรงตอนนี้เลยค่ะ ทำง่ายมากๆแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ ก็ลองไปทำทานหรือว่าทำขายดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง KumtotoChannel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ